อืม เอาดิ ย้อนรอยหรือเปล่าไม่ย้อนเหรอ อือหือ อือหือ นี่จังๆไปฟันลม โอเคสีบ ไม่มีนั้นด้วยกู อะไรเป็นอะไร อืมจาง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  พังหรือเปล่าพังอยู่ อือฮะ ฮันนะโอ้โหทำแบบนี้ด้วยโอ้ยโอเคครับผมสวัสดีคนที่ดูคลิปนี้ด้วย โอโจเซฟสตาร์ลิงไม่นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเลยรอถ่ายรูปก่อนทุกคนไม่ต้องรีบ โจเซฟโจเซฟโจเซฟถ่ายรูปยัง ลูกพี่ไม่ถ่ายรูปเหรอ โอ้ ว่าแต่ อะไรอ่ะไม่ถ่ายรูปอ่ะเนี่ย งั้นเราปั่นไฟรอแล้วกันไม่รีบ <laughs> แล้วมันหากล้องไม่เจอเหรอวะ <laughs> ดูพี่หากล้องไม่เจอเหรอกูว่าใช่ ดูทรงน่าจะใช่ อือหือ โอ้โหก็จะหาเจอ ปั่นช่วยกันปั่นช่วยกัน โอ้อยู่ตรงโน้น อ่าไปปั่นช่วยปั่นช่วย อืม When I think about winter อืม โอ้ไม่ทัน อืม เอาดิ ย้อนรอยหรือเปล่าไม่ย้อนเหรอ อือหือ อือหือ นี่จังๆไปฟันลม โอเคสีบ ไม่มีนั้นด้วยกู อะไรเป็นอะไร อืมจาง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  พังหรือเปล่าพังอยู่ อือฮะ ฮันนะโอ้โหทำแบบนี้ด้วย อือหือ มันก็ทำได้แค่นั้นเหรอวะ อืม ครึ่งหลอดแล้วเหรอโอเคไปหาเพื่อนดีกว่า อาร์มเฮียอาร์มเฮีย อยู่ห่างก่อน อาร์มเฮียอาร์มเฮีย ให้อยู่ตรงนี้ อือหือ <laughs> มันก็ทำได้แค่นั้นแหละ มีง่วงกันบ้างอะไรจากทรง <laughs> กลัวแล้วอ่ะมึงดูที่โจเซฟเลยเป็นสภาพจะประมาณนี้แหละทุกคน ดูไว้ อืม โจเซฟเล่นไม่เป็นก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ก็จะงงๆหน่อย อืม อะไรวะเนี่ย อือหือ อืม ฮาทูจุ๊บโจเซฟ นี่เลยน้อง ตรงนี้เลยที่จุก อ่า get out here นี่หายตัว เอาไม่ได้เหรอ ล้มตรงไหนกัน อืม แย่ละ โอเค โอเคเพื่อน ผมกำลังกลับบ้านแล้วอ่ะ ผมไม่อยู่หรอก <laughs> กูไม่อยู่ กูไม่อยู่ ใครจะอยู่ก็อยู่แต่ผมไม่อยู่ละคนหนึ่ง <laughs> ผมกำลังไปทุกคน รอแป๊บ โจเซฟมึงอย่าพึ่งนะมึง น่าจะยังไปละ โอ้ยหมาเห่ากันแล้วทุกคน รีบไปดีกว่า Let's go หมาเห่า <laughs> เพิ่งเพิ่งได้ โอ้ยดีนะ ดีนะผมตัดสินใจมาทันทุกคนนะ ไม่งั้นกูโดนโจเซฟดักตบแน่ <laughs> รอ